สวัสดีค่ะ สวัสดี เปิด เอ่อ คลิปมากับคุณปู่ทองใบนะคะ สวัสดีวันที่ สี่ ธันวาคมนะคะ ก็คุณปู่เปิดบ่อน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ๆ ตอนนี้น้ำมันตกมันไหลออกแล้วนะคะ ดูตรงแก้มตรงนี้ค่ะ ก็ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ในกรณีที่ตั้งป้อนกล้วยแบบนี้ได้เนี่ย เอ่อ ต้องเป็นพ่อควานเขาอยู่ด้วยเท่านั้นนะคะ แม่ๆ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็อยู่ในเส้นสีเขียวนะคะ เข้ามาแบบตาอ้วนไม่ได้นะคะ
คือ
ตอนนี้คุณปู่
เราเราต้องเปลี่ยนวิธีการทำความสะอาด
อ่า คุณปู่ตกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ เรารู้ว่า
อุ้ยเขาระวังตัวเนาะ
เรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน
อืม
เราจะร้อนตามเขาไม่ได้นะครับเราต้องใจเย็นๆค่อยๆทำ
ต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
พยายามจะไม่ใช้เสียงนะครับ
อืม ก็ เอ่อ ตาอ้วนบอกว่า เรารู้ว่าช่วงนี้อารมณ์เขาค่อนข้างที่จะร้อนระอุนะคะ ด้วยความที่กำลังตกมันใหม่ๆเนาะ ก็กำลังจัดการกับอารมณ์กับความรู้สึกตัวเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทางพ่อควานเสือก็ไม่ ไม่ ไม่ใช้เสียงดังนะคะ เพราะว่าคุณปู่ทองใบเนี่ยเขาไม่ชอบคนพูดเสียงดังนะคะ แม่ๆ เราก็จะไปเรื่อยๆมาเก็บมาอะไรก็ให้เขารู้ว่าเราเก็บ แต่ว่าเราจะไม่ เอ่อ เราจะไม่ดุเขาเนาะ ไม่เดินไปแบบว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ไม่ขู่ไม่อะไรเขานะคะ
ถ้าเราขู่เนี่ยเขาสู้นะครับ
อืม ถ้าเขา ถ้า ถ้าเราขู่เขาสู้นะคะ อันนี้ อันนี้พูด พูดตามควานเขาพูดมานะคะ แม่แม่ อ่า
เปิดโน่นเปิดโน่น
อันนี้อ่า พ่อควานก็กำลังเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ บริเวณอืดๆของเขา ต้องใช้คราดยาวๆแบบนี้นะคะ ในกรณีที่ อ่า เวลาคุณปู่ตกมันนะคะ คือก็ save ทั้งคน save ทั้งช้างเนาะ แม่ๆ ไม่อยากให้เกิดอะไรที่เราไม่ ไม่ ไม่อยากให้เกิดมันเกิดขึ้นนะคะเนาะ อืม ขอ ขอแม่ๆเข้าใจด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ท่านใดมาเที่ยวหาคุณปู่เนาะ อยากจะถ่ายภาพกับคุณปู่ก็ขอให้เว้นระยะห่างหน่อยนะคะ คุณปู่ก็ตกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า
กล้วยมาหน่อย
เอาอะไร อ๋อ โอเคค่ะ คุณปู่ก็ตกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือต้อง save จริงๆนะคะ ทางนี้พ่อควานเขาก็ได้ทำ เอ่อ ที่ขึงไว้ตรงนี้เพิ่มนะคะ เพื่อให้รู้ว่าต้องระวังนะคะ ต้องระวังเนาะ คุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวมาหาคุณปู่ก็อยู่ในเขตข้างนอกจะปลอดภัยมากกว่านะคะ อ่า แต่ก็ยังถ่ายภาพได้เหมือนเดิมนะคะ ถ่ายภาพกับคุณปู่ได้เหมือนเดิม เพียงแค่ต้องรักษาระยะห่างเท่านั้นเองนะคะ ในกรณีที่ควานไม่อยู่นะคะ บางทีพ่อควานเสือเขาไปตัดหญ้าไปหาอาหารให้คุณปู่เนาะ ไม่อ่าอยู่แต่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรักษาระยะห่างมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะว่าเวลาควานเขาไม่อยู่นะคะ ดูคุณปู่เขาระวังตัวมากเลยนะคะ ใช่ไหมตาอ้วน
ใช่ครับ
เออเขาเขาค่อนข้างที่จะ
คือเขาระวังตัวเขาเลย
แบบ เออระวังตัวพอสมควรเลยนะคะ เนี่ยเขามอง <laughs> เขามองควานเขาอยู่ตลอดนะคะ <laughs> เขาจะมองว่า เอ๊ะทำอะไรกันนะ เป็นยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตอนนี้ก็ ถือว่ายัง ยังน่ารักอยู่นะคะ ยัง ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่ไหมคะปู่ <laughs>
ก็ยังรู้เรื่องครับ
อ่ายังยังรู้เรื่องอยู่นะคะ ยังยังไม่ เอ่อหนักขนาดนั้นนะคะ แม่แม่แต่ถามว่าไหลหรือยังไหลแล้วนะคะ เนี่ยอาบแก้มลงมาเลยนะคะ ก็ยังแต่ว่ายังถือว่า เออยังกุ๊กกิ๊กกันได้อยู่นะคะณตอนนี้แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ตกมันหนักกว่านี้ก็เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อ่า แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่ายัง เออ <laughs> คุยกันได้นะคะ ยังคุยกันได้ <laughs> แต่อารมณ์แต่ละวันก็อย่างว่านะคะ แม่แม่ช้างตกมันเนาะวันนี้อาจจะอารมณ์ดีตื่นเช้ามาพรุ่งนี้อารมณ์ขึ้นคึกคะนองมาก็มีนะคะ ระวังมากเลย ระวังทุกวันนะคะ ทุกเวลา ในช่วงที่เขาตกมันแบบนี้นะคะ เราจะไม่สามารถอาบน้ำหรือว่าไปขัดงาไปเล่นไปกุ๊กกิ๊กกับเขาได้เหมือนเดิมนะคะ ต้องรอให้เขาหายจากอาการตกมันก่อนนะคะ แม่แม่ save ทั้งคน save ทั้งช้างเนาะนิดนึงมาก็คือชีวิตเลยนะคะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเออหมดแล้วก็ถอยค่ะเออ <laughs> บอกให้เขาถอยเขาก็ถอยนะคะ ก็ถือว่า โอ้เนี่ยพ่อควานเขาบอกให้ถอยคุณปู่ก็ถอยก็ถือว่ายังยังคุยกันรู้เรื่องอยู่นะคะ ตอนนี้ ณตอนนี้นะคะณตอนนี้ <laughs> แต่หลังจากนี้ก็ต้องรอดูกันไปค่ะแม่แม่ระวังนะระวังระวัง คุณปู่เนี่ยเห็นแต่ผู้บ่าวหุ่นหมีแบบนี้ พอออกมาเร็วก็เร็วเหมือนกันนะคะ ระวังด้วยค่ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> แอบมองเธออยู่หลังเสานะจ๊ะ ระวังมากเลยนะคะแม่แม่เพราะว่าเขาตัวใหญ่ก็จริงแต่ถ้าเขาปุ๊บมาแป๊บหนึ่งเนี่ยเร็วมากเลยนะคะ ถ้าเขาแบบปุ๊บมาอย่างเงี้ยค่ะ เร็วมากอ่านี่ตาอ้วนก็ล่อให้เขาถอยอยู่ข้างหลังก่อนค่ะ ระหว่างที่อ่าพ่อควานเขากำลังเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณข้างหน้านะคะตาอ้วนก็ไปช่วยล่อคุณปู่อยู่ข้างหลังก่อนนะคะ ให้เขาอยู่ข้างหลังก่อน ตอนตกมันตอนนี้ยังเก็บกวาดทำความสะอาดได้ ถามว่าปกติไหมก็ต้องระวังนะคะ ต้องระวังไม่ประมาทเลยนะคะ พามาดูเนาะ ที่อยู่ที่หลับที่นอนก็สะอาดทุกวันนะคะแม่แม่ อันนี้เป็นเพียงแค่ ตอนเช้านะคะ คุณปู่เขา พ่อควานเขาเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ ที่เห็นอืดกองเยอะๆ คือมาจากเมื่อคืนนะคะ กลางคืนเนาะที่คุณปู่เขาถ่ายนะคะ เราก็ต้องบอกให้เขาถอยให้เขาอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อควานเสือเขากำลังกวาดทำความสะอาดอยู่นะคะ อ่า save save กันก่อนเนาะแม่แม่ค่ะ save save กันก่อน <laughs> พ่อควานจะไม่พูดเสียงดังเลยนะคะ แม่แม่คือจะไม่ ไม่ตวาดไม่ขู่ไม่อะไรเลยนะคะ ไปแบบนิ่มๆ เรารู้ว่าเขา ไม่ชอบคนพูดเสียงดัง ชอบคนพูดเบาๆ สบายๆ เราก็ไปแบบสบายๆนะคะ มันก็จะง่ายกับ ทุกฝ่ายเนาะ อืม ง่ายทั้งช้างง่ายทั้งควานนะคะ นี่ตาอ้วนก็ ป้อนกล้วยล่ออยู่ค่ะแม่ๆ <laughs> ระหว่างที่พ่อควานกำลังรีบเร่งกวาดทำความสะอาดนะคะ เวลาเวลากวาดเนี่ย ต้องกวาดเร็วพอสมควรค่ะ ทำเวลาให้เร็วที่สุดนะคะ อืม แต่ถึงแม้ตกมันตอนนี้ก็ยัง ผู้บ่าวหุ่นหมีอยู่ตลอดนะคะ แม่แม่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าตกมันแล้วจะสู้ผอมนะคะ โอ้โห กินกล้วยตลอดเลยจ้า ขออนุญาตนะจ๊ะ <laughs> ไอเรามันหุ่นหมีเนาะ เรามันผู้บ่าวหุ่นหมีนะคะ จะให้ผอมๆมายังไง มันไม่ใช่เราเนาะคุณปู่ ยังอ้วนตุ๊อยู่เลยค่ะแม่ๆ หล่อเหมือนเดิมนะคะ งาก็กว่าจะได้ขัดอีกก็ต้องรอช่วงหายจากอาการตกมันนู้นแหละค่ะแม่ๆ ตรงนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะคะ ว่าจะเป็นวันไหนนะคะ ต้อง น่าจะ หลายเดือนอยู่นะเนาะตาอ้วนคุณปู่ตกมันเนี่ย สี่ห้าเดือนได้นะคะ ประมาณประมาณนี้แหละค่ะ ห้าเดือนหกเดือนได้ อืม ขออีกสักสิบคันรถได้ไหมตาอ้วน <laughs> โอ้ ถือว่าตกมันแต่ก็ยังคุยกันรู้เรื่องนะคะ กว่าจะ กวาดเสร็จก็น่าจะหมดกล้วยไปประมาณเข่งหนึ่งใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs> ป้อนกล้วยเขาไปไม่ให้เขาตึงไม่ให้เขาเครียดนะคะ บางทีว่าเอ๊ะสงสัยใครมาทำอะไรกันบ้านเขาเยอะจังนะคะ สามสี่คน ช่วยกันเก็บกวาดเนาะ อ่ะนี่ป้อนหมดแล้วตาอ้วนให้ถอยเขาก็ถอยนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ระวัง ต้องมีกล้วยล่อไว้บ้างค่ะ save ทุกอย่างนะคะ คนก็ save ช้างก็ save อืม อ่ะ หญ้าก่อนค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อ มีพี่เขามาป้อนกล้วยคุณปู่ด้วยนะคะ <laughs> ขอปู่กินหญ้าก่อนนะคะ อืม โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ป้อนได้ก็ต้องป้อนระยะนี้นะคะ โอเค